สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 1 ลีกครับ คู่แรกครับ สเปน พบกับสกอตแลนด์ คืนนี้เวลา 01:45 สเปน โชว์ฟอร์มโหด หลังล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มไซปรัส 6-0 ขณะที่สกอตแลนด์ แม้จะมีผลงานที่ดูดีอยู่ไม่น้อย ทว่าพวกเขายังมีขุมกำลังที่เป็นรองอยู่มาก ฉะนั้นเกมนี้แน่เชียร์สเปนเจ๋งกว่าเยอะ คู่ที่ 2 โครเอเชีย พบกับตุรกี คืนนี้เวลา 01:45 โครเอเชีย ยังไม่แพ้ใครตลอด 4 เกมหลังในรายการนี้เสมอ 1 ทั้งยังทำสกอร์รวมไปแล้วถึง 9 และเสีย 1 ประตูเพียงเท่านั้น ต่างจากตุรกีที่ผลงานนัดล่าสุดในรอบแบ่งกลุ่มทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอ อาร์เมเนียเท่านั้น มองแล้วเกมนี้ตุรกีไม่น่าหวัง คู่ที่ 3 หมู่เกาะแฟโร พบกับโปแลนด์ คืนนี้เวลา 01:45 หมู่เกาะแฟโร ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยตลอด 5 นัดในรายการนี้ ขณะที่โปแลนด์ แม้จะสามารถคว้าชัยได้เพียง 3 นัดก็จริง ทว่าพวกเขามีความมั่นใจที่ดีกว่า จากเกมที่พบกัน ฉะนั้นเกมนี้ โปแลนด์แจ๋มกว่า คู่ที่ 4 แอลเบเนีย พบกับสาธารณรัฐเช็ก คืนนี้เวลา 01:45 ทั้งสองทีมมีฟอร์มที่ทำออกมาได้สูสีกันสุดๆ ในช่วงหลัง ทว่าแอลเบเนียมีความมั่นใจที่ดีกว่าจากเกมที่พบกัน ทั้งเกมนี้ยังได้ลงบู๊ในถิ่นเหย้า ยิ่งเพิ่มความมั่นใจได้อย่างดี เกมนี้เชื่อแอลเบเนียเปิดบ้านกินเรียบ คู่ที่ 5 ไซปรัส พบกับ นอร์เวย์ คืนนี้เวลา 01:45 นอร์เวย์ ทำผลงานออกมาได้ดูดีอยู่ไม่น้อย ด้วย2เกมหลังสุดในรายการนี้ พวกเขาสามารถคว้าชัยไว้ได้ทั้ง2นัด บวกกับเจ้าถิ่นอย่างไซปรัสยังไม่เคยคว้าชัยได้เลยจากเกมที่พบกัน 7 นัด ทั้งสถิติที่ผ่านมายังย่ำแย่สุดๆ ฟันธงนอร์เวย์เล่นได้ ถ้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ